เอาเลย
One two three หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับหุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ
23 ธันวาคม
3
2567 ครับ
คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์เท่านั้นนะคะ
เซ็ตบวก 9.57 อยู่ที่ 1437.11 ครับราคาการซื้อขายอ่านตามนี้นะ หุ้นไทยบวก 9.57 ครับจุดเด้งรับแรงซื้อวายุภักษ์กองทุนไทย ESG เก็งกำไรค้าปลีกแล้วก็สื่อสารเก็งกำไร 2 กลุ่มนะ
โอเค
โอเค มูลค่าการซื้อขาย 35,000 ล้านบาทครับถือว่าน้อยลงนะ ก็มองว่าเด้งเพื่อลงต่อนะ พอก็มองว่าแถวแถว1390ถึง1400นะประมาณนี้นะครับ
ถูกต้อง ค่ะ
แนวรับจะเป็น 1425 ครับตรงนี้เลย แนวต้านจะเป็นฝั่งนี้ 1440 ครับ
โอเค
บทวิเคราะห์จาก InfoGuest ครับ
ต่างชาติขายออก 414 ล้านบาท กองทุนซื้อเข้า 1.4 พันล้านบาท โบรกเกอร์ซื้อเข้า 84 ล้านบาท รายย่อยขายออก 1.1 พันล้านบาทค่ะ
ตัวที่ 1 ครับน่าจะไปแล้วนะ รอจังหวะพักดีกว่าครับ I2 หรือ I2 ครับ
i2 ราคา 1 บาท 60 สตางค์บวก 21 สตางค์ค่ะ
โอ้แนวรับนี่ต้องไปดูถึง
อืม
ประมาณ 1.50 ครับ แนวรับนะครับถ้าย่อนะเพราะว่าจะขึ้นเวฟถ้าพักก็ประมาณ
อ่ะ อ่ะ
1.50 ครับไม่น่าหลุดนะครับ ต้านก็จะเป็นจุดสูงสุดของวันนี้ที่เขาทิ้งไส้ลงมา 1.7 เท่าไหร่เดี๋ยวไปดูใน eFin นะครับน่าจะประมาณ 1.7677 ประมาณนี้นะครับ
อ่ะ ทำฟิล์ม15กันรู้ แล้ว
Time Frame 15 ก็รู้แล้ว 1.76 ครับ
อ่ะ โอเค
อันนี้ไม่มีอะไรเสี่ยงพักตัวด้วยนะครับ
i2 เป็นหุ้นไซด์เวย์เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยี ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 22 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 1 บาท 52 สตางค์ แนวต้าน 1 บาท 68 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 1 บาท 76 สตางค์ค่ะ
ขึ้นแท่งวันแรกเนาะแล้วก็ค่อนข้างพีคด้วยนะครับ
อ่ะ
เปิดที่ 1.39 ขึ้นไปสูงสุดที่ 1.76 แล้วก็ลงมาปิดที่ 1.60 ครับต้านสำคัญอยู่ตรงนี้ครับ
อ่า
1.83 ครับ EMA 89 นะครับ EMA 200 จะเป็น 1.94 RSI ครับ 47.29 วอลลุ่มซื้อเข้า 6 ล้านขายออก 7 ล้าน ATC 4 แสนครับ
ส่วนงบของ i2 มีกำไรค่ะ
เป็นหุ้นค่อนข้างซิ่งนะบอกเลยนะครับ
ถูกต้อง
แต่ว่าจะมีจุดที่สวยก็คือกราฟ Time Frame Week ครับเขายกตัวนะ
อ่า
ยกตัวขึ้นมาแต่ว่าที่ไม่น่าสนใจคือ ไม่สวย
NVDR
นะ
อ่า
วอลลุ่มไม่สวยครับ
โอเค
ตัวที่2ครับมีแค่สัญญาณเนาะ
ถูกต้อง
สิ
สิริราคา1บาท82สตางค์บวก2สตางค์ค่ะ
ริน่าจะเห็นอ่านข่าวแวบๆว่าเขามีผลเกี่ยวกับที่ทรัมป์ได้เป็นประธานาธิบดี
อ่ะ
มันจะมีผลที่ดีต่อสิรินะครับอันนี้อ่านมา
โอเค
แต่จำไม่ได้ว่าจากที่ไหนแนวรับจะเป็น1บาท70เท่าไหร่1บาท76สตางค์ครับ ต้านจะเป็น น่าจะเป็นแท่งนี้ครับ1บาท87ครับถ้าเบรกได้ก็ไปรอลุ้นที่1บาท92สตางค์ time frame 15 นาทีมี volume ทยอยเข้าและทยอยออกครับ สำหรับสิรินะครับ
โอเค
ไม่มีอะไรครับ sideway สะสม
สิริเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value ระดับอยู่ที่ 80 ล้านบาทค่ะ แนวรับ1บาท78สตางค์แนวต้าน1บาท86สตางค์ถ้าทะลุได้จะเป็น1บาท90สตางค์ค่ะ
เปิดที่1บาท80ครับขึ้นไปสูงสุดที่1บาท84แล้วก็ลงมาปิดที่1บาท82สตางค์ นี่ EMA 89 นะครับเบรกไปแล้วก็คือ1บาท78และ EMA 200 1บาท75คู่นี้ก็คือยืนเหนือเส้น EMA ทั้ง 2 EMA นะครับ
อ่า
RSI 53.30 ยืนเหนือน้ำ volume ซื้อเข้า23ล้านขายออก15ล้าน ATC 5ล้านครับ แต่ว่าจุดสวยของ สิริก็คือ นี่ครับ NVDR คือแสดงให้เห็นว่ามีความสนใจจากต่างชาติก็คือ
อ่ะโอเค
1,700 ล้าน
ส่วนงบของสิริมีกำไรค่ะ
ตัวต่อไปนะครับ ATP 30
ATP 30ราคา1บาท6สตางค์บวก8สตางค์ค่ะ
โอ้โหวันนี้ขึ้นแท่งนะครับ แนวรับจะเป็น99สตางค์ถ้าหลุดก็ไม่น่าสนใจเพราะว่าไปดู time frame week แล้วจะกลับก็ต้องเบรกเหนือ1บาท6สตางค์ให้ได้ก่อน ครับ ถ้าเบรกไม่ได้ก็เสี่ยงพักเหมือนกันครับ วนเวียนอยู่แถวนี้แหละ1 บาท99สตางค์ประมาณนี้90สตางค์อะประมาณนี้มี
อ่า
banker เข้าวันที่29ตุลา time frame 15 นาที มี banker เข้าตอน9:45นะครับแล้วก็ ตีเป็น10โมงแล้วก็มีวันนี้
อ่ะ
volume ค่อนข้าง peak ครับสำหรับ ATP 30 ครับ
ATP 30เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับโลจิสติกส์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 11 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 98 สตางค์ แนวต้าน1บาท12สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น1บาท16สตางค์ค่ะ
Overbought แล้วนะเนี่ยใส่ 69.70 นะครับ
ใช่
เปิดที่ 99 สตางค์ขึ้นไปสูงสุดที่1บาท6สตางค์ปิดโดดด้วยนะเนี่ยใช่ไหม
อ่ะถูกต้อง
เบรกไปทุก EMA แล้วครับ overbought เรียบร้อยนะครับ volume ซื้อเข้า 5 ล้านขายออก 4 ล้าน ATC 7 แสนครับ
ส่วนงบของ ATP 30มีกำไรค่ะ
ครับมีข่าวด้วย
ใช
นะครับ ATP 30 มีข่าว
่
เร่งเครื่องโค้งสุดท้ายปี 67 พุ่งสู่เป้า new high ต่อเนื่อง 8 ไตรมาสครับเล็งขยายพอร์ตรถ EV ครับ
อ่าโอเค
อันนี้ข่าวจาก Infocase นะครับ เดี๋ยวลงในกลุ่มไลน์นะครับสำหรับข่าวตัวนี้
ค่ะ
ครับ ตัวต่อไปนะ
ค่ะ
อันนี้อ่านว่าอะไรอ่ะเมดิสเหรอ
อืมเมดิส
นะพอพูดตามภาษากรีกนะ
<laughs> เราอ่านแบบนี้ไปก่อนละกัน
ครับ
เมดิสราคา7บาท85สตางค์บวก10สตางค์ค่ะ
ก็ น่าจะประมาณนี้แหละเมดิสมีดิสอะไรประมาณนี้ครับน่าจะเป็นมีดิสพออ่านก็ผ่าน
อ่าโอเค
แนวรับฐานของเขานะครับก็คือ7.45 บาทครับ
ค่ะ
ครับลงมาต่ำสุดแล้วก็ดันตัวกลับขึ้นไปนะครับก็เลยลุ้นว่า เขาจะ rebound หรือเปล่านะครับเพราะว่า
อันนั้นแท่งแดงๆคือแท่งอะไร
เนี่ย
วอลลุ่มใช่
อันนี
ถูก้ต้อง
ที่พ่อวางไว้เป็น อะไรอ่ะ Elliott Wave เหรอหรืออะไรไม่มั่นใจ
โอเคไปต่อได้เลย
ครับ แนวรับใน Time Frame Day จะเป็น7.65 บาทนะครับต้านจะเป็น8บาทต้านแรกนะ 8บาทต้านถัดไปจะเป็น8.20
อ่ะ
บาทครับ
โอเค
Time Frame 15 นาที มีสัญญาณครับ
อ่ะโอเค
ลงเข้าตรงนี้785นี่นะ
โอเค เมดิสสรุปความว่าเมดิสนะ
ใช่ไหม
เมดิสดีแบบโซโซ
ครับ
เมดิสเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจทางการแพทย์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 48 ล้านบาทค่ะ แนวรับ7บาท75สตางค์แนวต้าน7บาท95สตางค์ถ้าทะลุได้จะเป็น8บาท20สตางค์ค่ะ
เดี๋ยวอ่านสไตล์ภาษาพ่อไหม
หึ
อ่านสไตล์ภาษาพ่อไหม
ยังไง
มีดีซี่
PDC โอเค
<laughs> ได้ไหม
ได้ได้
โอเค
มันก็
มันจำง่ายดี
อ่ะมันจะง่ายดี สะกดยากนะ
เปิดที่7.75 บาทครับ ใช่ไหม
อ่ะใช่
ขึ้นไปสูงสุดที่7.95 บาทแล้วก็ลงมาปิดที่7.85 บาทครับภาพรวมบวก10 สตางค์เป็นหุ้นใหม่ครับ eBay ยังไม่มี
อ่ะ
ไอใส่ 36.68 วอลุ่มซื้อเข้า 3.7 ล้านขายออก 1.8 ล้าน ATC 600,000 ครับ
ส่วนงบของเมดิสมีกำไรค่ะ
ลุ้นกลับนะครับลุ้นกลับตัวนี้เพราะว่า ยืนได้แล้วอมแท่งเขียว
อ่ะ โอเค
ก็เลยดูน่าสนใจครับ
เราจะไปได้เลย
ตัวสุดท้ายครับ
อืม
วันนี้ครับ
วันนี้ราคา3บาท92สตางค์บวก14สตางค์ค่ะ
แนวรับจะเป็นต่ำๆนะเป็นแท่งของวันนี้แหละ3.80 บาทครับ
อ่ะ
กับต้านก็จะเป็น4บาทไหม4บาท8สตางค์
โอเค
ครับ ต้านต่อไปจะเป็น4.28 บาท มองอย่างนี้ก็
อืม
ย่อนิดหนึ่งก่อนตาม Elliott นะ
อ่ะโอเค
ย่อตาม Elliott น่าจะแต่แถว 3.8084 ประมาณนี้
ค่ะ
Time Frame Day ก็ยกตัวลุ้น rebound
โอเค วันนี้เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับสื่อและโฆษณา ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 36 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 3 บาท 88 สตางค์ แนวต้าน 3 บาท 98 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 4 บาท 8 สตางค์ค่ะ
เปิดที่3.80 บาทครับ ขึ้นไปสูงสุดที่3.98 บาท ลงมาปิดที่3.92 บาท ตัวนี้เบรกไปทุก EMA แล้วเนาะ
ค่ะ
เป็นหุ้นไฮแล้วนะครับ เหนือน้ำแล้ว RSI 57.96 ครับ volume ซื้อเข้า 5 ล้าน ขายออก 3 ล้าน ATC 3 แสน
ส่วนงบของวันนี้มีกำไรค่ะ
ครับหมดหุ้นหมดข่าวนะครับ ใช่ไหม
มีบิ๊กล็อต
ว่ามา
มี VL เหรอ 55 ล้านบาท
มีตัวเดียวที่น่าสนใจนะครับ
นั่นแหละ ถูกต้อง
เน็ตเบตัวหนึ่งแต่ว่า
อืม
เน็ตเบ volume น้อยๆ แต่ค่อนข้างซิ่งนะ
อ่ะ
จริงๆติดสแกนนะครับ แต่ว่าเหมือนจะเคยเป็นหุ้นสายเขียว
อ่ะ โอเค
เพิ่งมาระเบิดตรงนี้
ค่ะ
โอเคครับหมดหุ้นหมดข่าวนะครับ สภาพภาพรวมเสร็จอย่าง sideway down เนาะ
อ่ะ
เราก็เลยดูว่าก็ดูแลตัวเองก่อนนะค
<laughs> ค่ะ
รับไม่มั่นใจก็ไม่ต้องลงครับโอเคครับหุ้นซิ่งดีฤทัยโชคดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ